สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยครับผมทุกคนคือสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูหลังบ้านของพวกเรา <laughs> ทุกคนมาดูเขาตัดต้นไผ่แบบว่า เนียนกิ๊บเลยนะผมทุกคนดู ทุกคนดูดิ โหดูเขาตัดต้นไผ่ต้นไผ่ที่นี่เขาสวยมากตรงดิ้งเห็นแกตัดคนเดียวครับผมทุกคนนี่ คนญี่ปุ่นยืนตัดบนไม้เหล็กทุกคนเห็นเขาต่อเหล็กเดินตัดปะ ทำไมเขาไม่ตัดโคนผมก็ไม่แน่ใจนะหรือว่ามันสูงเกินไปเขาก็เลยทำการตัดนะผมทุกคนดูโคตรเจ๋งอ่ะ เนี่ยมีคนอยู่ข้างล่างคนญี่ปุ่นนะผมทุกคน คนดู เห็นข้างหลังผมปะเนี่ยต้นไผ่เขาได้ทำการตัดนะอย่างที่ผมบอก ดูนะเขาตัดเรียงกันทิ้งหมดเลยครับผมทุกคนดูดิโคตรเจ๋งสุดยอดเลยครับผมทุกคน เขาตัดคนเดียวด้วยนะผมทุกคน โอ้ยอมรับยอมรับ เขาทำสะพานเล็ก ๆ เดินแล้วเขาทำการตัดโอ้โหทุกคน สุดยอด ว้าว ไปแล้วไปแล้ว เพราะว่านั้นเขามองเรามานะ ผมเดินเอาหัวชิโยกไปดูเขาก็มองเราขึ้นมาเหมือนกันนะผมทุกคน ไปรษณีย์มาส่งของแล้วครับผมทุกคน